พิเศษแล้วพิเศษอีกสั่งซื้อวันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด ไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตร ส่งให้ท่านฟรีถึงบ้านเลย ฮิปโป ออดิโอ เอาท์เล็ทนะครับ
สาขาเมืองไทยเอาท์เล็ตจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับผม
ครับผม
ครับ
วันนี้เรามานำเสนอชุดโปรโมชั่นสุดคุ้มในช่วงวันหยุดสงกรานต์นะครับ
ครับ
เป็นชุด
สองคูณสองครับผมถือว่าคุ้มที่สุดเลยครับชุดนี้ครับจะมีเสียงกลางครับผมสิบสองนิ้วสองใบครับผมอ่า
ครับผม ใช่ สิบแปดนิ้วสองใบ
ครับ สิบแปดนิ้วสองใบครับตู้เป็นไม้แท้ครับผมจะเป็นขอบเหล็กตะแกรงฉีกครับผม
ไม้แท้เดินขอบเหล็ก แข็งแรงเรียบร้อยตะแกรงฉีก มีผ้าดำข้างในนะครับตู้ซับเบสก็เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับส่วนดอกข้างในมาดูกันนะครับ
นะครับมีขอบเหล็ก มาดูดอกข้างในกัน
อ่าเริ่มที่เสียงแหลมครับผมเสียงแหลมจะเป็นของ
ครับ
เอ็น พี อี ครับ เอ็น พี อี พี เอ ตองหนึ่งนะครับผม
โอ
อ่า
โอเค แม่เหล็กใหญ่เลยทีเดียวนะครับ
แม่เหล็กใหญ่ ครับผม
สิบสอง นิ้ว
อ่าเสียงกลางจะเป็นสิบสองนิ้วของ เอ็น พี อี รุ่น โอ อี เอ็ม สิบสองครับผม
โอเคโค้งหล่อด้วยนะครับเนี่ย
โค้งหล่อครับผมแข็งแรงครับนี่ตัวนี้ครับ
โอเค ไว้สามนิ้วเลยด้วยนะครับ
ครับผม
ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
ส่วนเบสจะเป็นสิบแปดนิ้วของ โอ อี เอ็ม เป็นแบรนด์ เอ็น พี อี หมดเลยครับทั้งตู้กลางตู้เบสครับผม
โอ้ใช่ครับเป็นโครงหล่อเช่นเดียวกันเนาะ
ใช่ครับผม
ไว้สี่นิ้วนะครับ
ครับผม
กระดาษอย่างดีเลยนะครับ
ครับ
สวยงามแข็งแรงนะครับ
ครับผม
วัดสูงด้วย
ชุดเครื่องปรุงจะเป็นมิกเซอร์คาดาครับผมแฟนซีหกครับตัวนี้จะเป็นหกช่องครับผมจะมีสี่ช่องไมค์แล้วก็อีกสองช่องสเตอร์ครับผม
ครับผม
เล่น ยู เอสบี
บลูทูธได้
แล้วก็มีบลูทูธ
เอฟเฟกต์
เก้าสิบเก้า band ครับผมแล้วก็มี อี คิว อีกเจ็ด band
อี คิว output เจ็ด band
ครับตัวนี้จะเด่นคือบันทึกลง ยู เอส บี ได้นะครับผม record ลง ยู เอส บี ได้ครับมีไฟ phantom เหมือนกันครับผม
อืมแจ่มเลย ใช้ได้เลยทีเดียวครับผมต่อไปมาดูเป็น
ครับผม ครับลงมาก็จะเป็นเป็นไมค์ลอยรุ่น
เป็นไมค์ลอยถือคู่นะครับ
ยูเอ็ม สิบห้า ครับของโปรพัทครับผมตัวนี้
ย้ายเสามาด้านหน้าเครื่องได้นะครับ สะดวกสบายสวยงามแล้วก็ตัวนี้เป็นคลื่นใหม่ด้วย
ครับผมครับ
ตามกสทชถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ใช่ครับ ส่วนลงมาก็จะเป็น cross ของ ไมค์ เอ็น พี อี ครับ วี เอ็กซ์ สองสองสาม ตัวนี้เป็น cross สองทางครับผม
เขาสองทางเนาะ
ครับผม Power Amp เป็นของ TADA Pro สี่จุดห้า ครับวันนี้เราจะโหลดอยู่ที่สี่โอห์มครับชุดนี้เราจะโหลดอยู่ที่สี่โอห์มครับข้างละสองใบ
ข้างละสองใบเนาะ ครับผม
ตายแน่นอนคันเขาบ่เลต้องตายแน่ โซโล่อาจารย์ตีมือกีตาร์เลย โอ้ยหนอมนพนางเจ้าเสียไปใส่เดินดงพงใดมีไปคุณห่วมทางโอ้ยหนอมนพนางเจ้าเสียไปใส่ไอ้ยางตามไปเป็นคู่
ตัวนี้ได้
ครับผม
สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์ม
ใช่ครับผมถูกต้องครับ
โอเคถือว่าแรงทีเดียวนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าชุดนี้สุดคุ้มจริงๆ
ครับผมจริงๆครับ
แล้วก็ยิ่งในช่วงนี้เนาะมีโปรโมชั่นสุดพิเศษพิเศษแล้วพิเศษอีกก็คือถ้าท่านสั่งซื้อจากทางร้านนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ ครับผม
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เจ็ด นะครับ เราจะนำสินค้าเนี่ยส่งให้ท่านฟรีถึงบ้านเลย
ครับ
โดยระยะทางจากร้านไปถึงท่านไม่เกิน สองร้อย กิโลเมตร ส่งฟรีครับ
ไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรโอ้ถือว่า
สุดยอดจริงๆครับผม
สุดยอดเลยนะครับอ่ะ
แต่โปรโมชั่นก็มีจนถึงช่วงสงกรานต์เลยแต่ว่าถ้าสั่งหลังจากวันที่เจ็ดอาจจะมีค่าส่งนะครับ
ครับ ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจหรืออยากลองเล่นดูหรืออยากลองสัมผัสกับเสียงดูว่าชุดจริงเสียงจริงจะเป็นยังไงลองเข้ามาดูได้เลยนะครับเข้ามาฟังได้เลยที่
ครับผม ครับผม
Hippo Audio สาขาเมืองไทยเอาท์เล็ทจังหวัดร้อยเอ็ดเส้นรอบเมืองร้อยเอ็ดนะครับผม
โอเคเลยสำหรับวันนี้นะครับคลิปของเราก็จบเพียงแค่นี้นะครับถ้าชอบนะครับอย่าลืมนะครับฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้ว
ครับ ครับ ครับ
Subscribe ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ